ในวันคล้ายวันเกิดวันนี้ครับก็คงจะไม่มีใครอายุเกินเท่ากับน้องสุพรรณ สันติชัยอีกแล้วนะครับ
เฮ้ยพี่
อวยพรให้กับน้องๆ
ครับ
ทั้งสองท่านแล้วก็ถือว่าเป็นพรของตัวเองด้วยวันนี้บารมีของพระราชมงคลวชิราคมหรือหลวงปู่แพ้วปาวโรนะครับผู้ที่ดูแลพวกเรามาโดยตลอดนะฮะอาจารย์เชิญครับ
ครับก็ได้เป็นงานวันเกิดผมแล้วก็ คุณดำรงวงทองเกษมคมสันก็ขอบคุณ ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดหลังหมันด้วยนะครับที่เอื้อ แล้วก็เอื้อเฟื้อศิลปินมาทั้งสามสมาคม ก็ขอบคุณคุณวิทย์ธนวัฒน์ที่โทรบอกผมว่าธรรมดาจริงๆแล้วผมไม่ค่อยได้สนใจงานวันเกิดและไม่เคยจัดเลยนะครับ
ครับ
วันนี้ก็เลยมาร่วมงานกันถือว่าก็ขออวยพรให้ทั้งสองคนนะจงมีแต่ความสุขและความเจริญคิดอะไรก็ขอให้สุขความมุ่งมั่นปรารถนา อายุมั่นขวัญยืนสิ่งที่ท่านทำก็ขอให้ คุ้มครองด้วยสิ่งที่ท่านสร้างก็ขอให้กลับมาคุ้มครองครอบครัวของทุกๆคนด้วยให้เจริญรุ่งเรืองและการงานเยอะๆด้วยเถอะครับ
ให้คนวันเกิดพูดสามคนพอ
ดำรงวงทอง
พี่ดำรง
ครับก่อนอื่นก็กราบ ขอบพระคุณ พระเดชพระคุณพระอาจารย์สมศักดิ์อินโท เจ้าวาดวัดดังหมันนะครับขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกๆร้านที่มาร่วม จัดอาหารเลี้ยง ทุกๆคนในวันนี้ ขอบพระคุณลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ในวัดดังหมันที่ให้การดูแลพวกเรา ศิลปินทุกๆท่านทุกๆคนนะแล้วก็ขอบคุณศิลปิน พี่ๆน้องๆทุกๆคนที่มาจากหลายต่อหลายสถานที่ที่มาร่วมสร้างความสุขให้กับพวกเรานะฮะขอบคุณลูกๆหลานๆขอบคุณ นักร้อง จิตอาสาของวัดหลังมันนะครับวันนี้มาเยอะอยู่ตรงไหนขอเสียงหน่อยเร็ว
โอ้โหเยอะแยะเลย นะครับ
ขอบคุณทุกท่านแล้วกันให้เกษมพูดบ้างดีกว่า
อาจารย์พี่เกษมครับเกษมนิดเดียวเกษม
ครับผมก็ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณนะครับท่านพระอธิการสมศักดิ์อินโทแล้วก็ครอบครัววัดรางหมันทุกท่านน่ารักมากเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่เซียนพระแล้วก็ทีมงานนะครับลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงปู่แพ้วนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาของท่านพระอธิการสมศักดิ์อินโทขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้หลักผู้ใหญ่มากันเยอะวันนี้นะครับแล้วก็ พี่ๆที่เป็นแม่ครัวครับแม่ครัวนะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณจริงๆนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขเช่นเดียวกันครับผมขอบคุณครับ
Happy birthday to you ใช่ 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 ใช่ดิ
โยโยโย
อายุพี่
อาจารย์สุพรรณสันติชัยในอายุ 72เกษมคมสันอายุ 55 ดำรงวงทองอายุ
55
59
โอ้
ก็ไปซื้อเอาแต่ลุงพ่อให้ 73
73งั้นผมซื้อ 73 ดีกว่า
แล้วแต่ท่านนะครับผม เดี๋ยวคิวต่อไปก็ยัดเปลี่ยนวงเลยนะฮะนักดนตรีครับ
อ๋อเปลี่ยนวงเลยนะ
เปลี่ยนวงครับ มนต์ไพรขึ้นนางรำพร้อมคิว